วิน มัญยะหงษ์ Number 2 สายพิรุณ รวยรุ่ง Players from Philippines Chicago. Number 2, Randall Faga. Let's enjoy the game.
คัดเลือกนะครับ โอ้ ไทยแซงนะครับนำเป็น7โอ้บล็อกใหญ่มากโอ้ โอ้ปิดเซตไปได้เรียบร้อยปิดแมตช์เลย
ชนะไป 5 ต่อ 15-12 นะครับในเซตที่ 3
Philippines by score 15-12. End of the match. Team
Ladies and International Referee.
เราอาจจะเชียร์สีเขียวเพราะใส่เสื้อสีเดียวกัน ขึ้นนำอยู่ที่3-1และเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เก็บบอลได้ครับโอกาสกลับมาเป็นของทีมไทยอีกครั้งครับตีใส่โปแลนด์ บางเสาบางเสา โอ้ โอ้ ไทย โอกาสของโปแลนด์ครับขวาเบาๆทิศทาง ไม่ค่อยดีนะครับแก้ไข ดีได้ขอลดมาครับเป็นโอกาสครับสองของทีมไทย ตีฉีกแล้วออกไป
End of the third set. Team Poland 1 Thailand. By score.
ก็ค่อนข้างที่จะพอใจระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเราชนะมา 2-1 ฟิลิปปินส์แล้วก็ตอนบ่ายมานี้เราเล่นกับโปแลนด์ได้ 3 เซตเลยครับ แพ้โปแลนด์ 2-1 ถือว่าอยู่ในระดับน่าพอใจครับผม
ค่ะบิ๊กอะค่ะ
ส่วนผมอะ ผมตื่นเต้นกับรายการนี้มากเพราะเป็นครั้งแรกของผม ผมเจอกับโปแลนด์เหมือนกดดันด้วยเพราะว่าเจอแชมป์โลกของU19 แต่ทำได้ทั้ง3เซตพอใจมากเลยครับ
ผมเริ่มเล่นวอลเลย์บอลจริงจังตอนอายุ 14 ครับผมตอนม.2 ครับผมแล้วก็เริ่มเล่นจากในร่มก่อนครับ แล้วก็ผมอยู่โรงเรียนชะอำหญิงเนียงบุรีจังหวัดเพชรบุรีครับแล้วก็มาเล่นชายหาดเรื่อยๆเรื่อยๆมาแล้วก็มาติดชุดเยาวชนทีมชาติตอนอายุ 17 ครับเล่นU19 ม.6 เล่นU21 ครับผมแล้วก็ปีนี้เราเล่นU21 อีกปีหนึ่งครับ
ค่ะแล้วบิ๊กอะ
ส่วนผมเหรอผมเล่นวอลเลย์บอลในร่มก่อนแล้วค่อยมาเล่นในชายหาด ผมเล่นตั้งแต่ประถมแล้วครับในร่ม แต่ชายหาดเพิ่งเริ่มเล่นตอนม.3 แล้วเล่นมาจริงจังตอนม.5 แล้วก็ติดU19 แล้วตอนนี้ ติดเยาวชนU21 ครับ พอแล้ว
ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับเรา
สุดยอดมากครับ ผมไม่คิดว่าผมจะติดทีมชาติด้วยเพราะ โค้ชมีหลายอย่างที่กดดัน แต่โค้ชก็คอยให้กำลังใจผม โค้ชที่อยู่มัธยมครับ ให้กำลังใจว่ายังไงเธอก็ติดแน่นอนเยาวชนทีมชาติ ผมก็เชื่อใจโค้ชแล้วก็ฝึกซ้อมกับเขาจนติดทีมชาติยันปัจจุบันนี้ครับ
เราต้องไปปรับแก้เรื่องของแรงเรื่องของกำลังครับผมแล้วก็เรื่องการกระโดดเพื่อที่จะแบบเพิ่มเพราะเขาตัวสูงครับผมเราก็ต้องเพิ่มการกระโดดให้สูงขึ้นอีกครับผมเพื่อจะได้สู้กับเขาได้ แล้วก็เรื่อง speed บอลครับผมวันนี้ยิ่งมีลมอะไรด้วยครับเพิ่ม speed บอลมากขึ้นครับผม ฝากแฟนๆชาวไทยนะครับช่วยเชียร์วอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เดือนมิถุนายนนะครับระหว่างวันที่ 18-22 ครับเรามีรายการชิงแชมป์เอเชีย U21 ครับจัดขึ้นที่ร้อยเอ็ดประเทศไทยของเราครับ
คู่ที่ผ่านมานะครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจครับ
สีเขียวชนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
คู่นี้
ครับ
Number 2, Cicleri.
สุรนาถรัตนพลแสง Played between Sweden and Czech Republic. Scheduled match in the court 4 is men's match number 3, played between Kazakhstan and China. Scheduled match in the court 2 is men's match number 1, played.
ทีมไทยโดนตาข่ายด้วยและปิดเซตไปได้เรียบร้อยปิดแมตช์ด้วยครับ ขอเสียงปรบมือกับทั้งสองทีม
Play between Singapore.
มาเชียร์กันได้นะครับ อัฒจันทร์มีรอบๆเลยนะครับในเซ็นทรัลพอร์ต หรือว่าอยากจะบอกไปถึงเพื่อนๆทางบ้านญาติพี่น้อง ที่ชื่นชอบในกีฬาวอลเลย์บอล เอาเก็บลูกนี้ได้ดีครับ ฟิลิปปินส์
โอ้และสุดท้ายปิดแมตช์ไปได้เรียบร้อยครับ